วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆ เลยครับ เป็นภารกิจที่ต้องบอกว่าแข่งกับเวลาจริง ๆ นั่นคือการบันทึกและอนุรักษ์ภาษาโบราณภาษาหนึ่งไว้ ก่อนที่มันจะหายไปตลอดกาล เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งภาษาที่เราใช้มันหายไป วัฒนธรรมของเราจะเสียอะไรไปบ้าง คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นเรื่องเลยดีกว่า มาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เสียงที่กำลังจะจางหายไปที่เราพูดถึงเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ และสถานการณ์ของภาษาขมุในตอนเนี้ยมันเป็นยังไง ภาษาขมุนะครับ หรือบางทีเราอาจจะได้ยินว่าภาษากึมมุ มันเป็นภาษาในตระกูลมอญเขมร ซึ่งถ้าพูดแบบนี้ก็คือมันเก่าแก่มากๆครับ เป็นเหมือนรากฐานทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย โดยเฉพาะในแถบประเทศลาวเนี่ยสำคัญมาก ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ มันมีช่องว่างที่น่าเป็นห่วงมากๆเลย คือในขณะที่คนพูดภาษาขมุเนี่ยนะ มีเยอะมาก ชุมชนเขาก็ยังแข็งแรง แต่การบันทึกที่เป็นระบบเป็นมาตรฐานเนี่ย กลับแทบไม่มีเลยครับ นี่แหละคือความท้าทายใหญ่เลยที่ทำให้ภาษานี้เสี่ยงที่จะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เอาล่ะ พอเรารู้ปัญหาแล้วก็ต้องมาดูทางแก้กันบ้าง นั่นก็คือ ภารกิจการอนุรักษ์ครับ เป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจจะสร้างมรดกทางภาษาขึ้นมาให้มันอยู่ต่อไปได้นานๆ แล้วเป้าหมายของภารกิจนี้ทำอะไรบ้าง โอ้โห บอกเลยว่าครอบคลุมสุดๆ ครับ ตั้งแต่การเก็บรวบรวมคำศัพท์ทั้งหมด ไปจนถึงการวิเคราะห์โครงสร้างไวยากรณ์ แล้วก็ไปบันทึกพวกเรื่องเล่านิทานต่างๆ ที่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าสืบต่อกันมา สุดท้ายคือเอาทั้งหมดเนี่ยมาสร้างเป็นฐานข้อมูลที่สมบูรณ์แบบ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมที่ประเมินค่าไม่ได้นี้เอาไว้ แน่นอนครับ ภารกิจใหญ่ขนาดนี้ มันต้องมีเชื้อเพลิงมาขับเคลื่อน ส่วนแรกที่เราจะมาดูกันก็คือเรื่องเงินทุนสนับสนุนนี่แหละครับ มันสำคัญมากจริง แล้วเงินที่เราสนับสนุนไปเนี่ยมันกลายเป็นงานวิจัยได้ยังไง คืออย่างนี้นะครับ ขั้นแรกเลยนะ่ะคือการเดินทาง ต้องไปให้ถึงหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล อย่างที่ปากแบงในลาว พอไปถึงแล้วขั้นที่ 2 ก็คือการลงมือบันทึก ใช้เครื่องอัดเสียง จัดทำเอกสารต่างๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือขั้นที่ 3 คือการให้เกียรติผู้รู้ครับ เราต้องมอบค่าตอบแทนให้กับปราชญ์ชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ท่านสละเวลามาแบ่งปันความรู้ให้เรา มีประโยคนึงที่น่ารักมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าแม้แต่การสนับสนุนเล็กๆ น้อยๆ ที่มาเรื่อยๆ ที่เขาเรียกกันเล่นๆว่าค่ากาแฟ มันก็เป็นกำลังใจที่สำคัญมากนะ ที่ทำให้ทีมวิจัยมีแรงเดินหน้าต่อไป โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยครับ โอเค นอกจากเรื่องเงินแล้ว ยังมีอีกหัวใจสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือคนครับ คือต้องมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เฉพาะทางด้านภาษาศาสตร์จริงๆ แล้วทีมที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่คนสองคนนะครับ แต่ต้องเป็นทีมใหญ่เลย ต้องมีทั้งคนที่เชี่ยวชาญภาษากลุ่มมอญเขมรโดยตรง คนที่วิเคราะห์เรื่องเสียงและไวยากรณ์ได้เฉียบขาด คนที่ทำพจนานุกรมเป็น ไปจนถึงนักภาษาศาสตร์ที่มองย้อนไปในประวัติศาสตร์ได้เลย แล้วพอมีผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้มารวมตัวกัน ผลลัพธ์ที่ได้มันจับต้องได้เลยครับ อย่างเช่นคนทำพจนานุกรม เขาก็จะสร้างพจนานุกรม 4 ภาษาเลยนะ มีทั้งขมุ ลาว ไทย อังกฤษ ส่วนคนวิเคราะห์ไวยากรณ์ก็จะช่วยวางรากฐานสำคัญในการสร้างระบบการเขียนที่เป็นมาตรฐานให้กับภาษาขมุดีเลย สุดยอดมากๆ มาถึงตรงนี้ บางคนอาจจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรานะ ทำไมการรักษาภาษาภาษาเดียว ถึงกลายเป็นเรื่องของทุกคนไปได้ ในส่วนสุดท้ายนี้ล่ะครับ เราจะมาคุยกันในมุมที่กว้างขึ้น ว่านี่คือมรดกที่เราทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน เพราะว่าหัวใจของมันคือสิ่งนี้ครับ การรักษาภาษาหนึ่งภาษาไว้ มันไม่ใช่แค่การรักษาคำศัพท์ แต่มันคือการรักษาวิธีมองโลกทั้งใบที่ไม่เหมือนใครเอาไว้ มันคือการปกป้องความหลากหลายที่สวยงามของมนุษยชาตินั่นเอง และสุดท้ายผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า แล้วพวกเราล่ะ จะช่วยกันรักษาเสียงประสานที่หลากหลายของโลกใบนี้เอาไว้ได้อย่างไรบ้าง